ความสำเร็จของการดำเนินงานภายใต้ UBISdModel สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานเจ็ดอุบลราชธานีเป็นหน่วยงานต้นน้ำในการผลิตกำลังแรงงานออกสู่ตลาดแรงงาน จึงได้ปรับปรุงรูปแบบการฝึกอบรมเพื่อการมีงานทำหรือเรียกว่า ubisdModel โดยใช้หลักการตลาดนำการฝึกอบรม มีทีมงานการตลาดวิเคราะห์ตำแหน่งงาน รองรับผู้สำเร็จการฝึกอบรมทุกคนมีงานทำและได้รับอัตราค่าจ้างที่เหมาะสมตามความรู้ความสามารถในฐานะแรงงานฝีมือ ทีมงานการตลาดทำหน้าที่ประสานจัดหาตำแหน่งงานรองรับผู้สำเร็จการฝึกทุกคน และหาความต้องการทักษะสมรรถนะเฉพาะที่จำเป็นเพื่อตอบสนองความต้องการของสถานประกอบการ โดยจัดประชุมร่วมกับสถานประกอบการ สถานศึกษา หาความต้องการแรงงาน ตำแหน่งงาน ทักษะสำคัญที่สถานประกอบการต้องการ รับฟังความคิดเห็น แนวโน้มสถานการณ์ตลาดแรงงาน ปัญหาอุปสรรค และข้อเสนอแนะจากสถานประกอบการ เพื่อนำมาปรับปรุงกระบวนการฝึกอบรมให้เหมาะสมกับตลาดแรงงาน
ได้นำความรู้ความสามารถที่เรามีเนี่ยมาจอยกัน มาร่วมมือกันในการที่จะพัฒนาทักษะของเด็ก น้องๆที่เข้าไปทำงานในกรุงเทพเนี่ยขจัดข้อความแตกต่างเนี่ยให้มากที่สุดและให้ทำงานได้นานที่สุด
และจัดทำฐานข้อมูลตำแหน่งงาน ภายใต้ชื่อ Job UBIT แสดงผลในรูปแบบของแดชบอร์ด ง่ายต่อการสืบค้นข้อมูลตำแหน่งงานมากกว่า สามร้อย อัตรา เราใช้การประชาสัมพันธ์เชิงรุก เพื่อสื่อสารสร้างความเข้าใจเชิญชวนกลุ่มเป้าหมายหลากหลายวิธี อาทิ ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์อย่างต่อเนื่อง เช่น Facebook ไลน์ YouTube TikTok กลุ่ม ไลน์ UBIT Club เป็นช่องสื่อสารประชาสัมพันธ์สำหรับสมาชิกอย่างใกล้ชิด และเป็นกันเองตอบปัญหาทุกข้อสงสัยแบบเรียลไทม์ ช่อง YouTube รายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล การประชุมคณะกรรมการจังหวัดทุกเดือน การประชุมอาสาสมัครแรงงาน จังหวัดเคลื่อนที่ เน้นคุณภาพการฝึกอบรมให้ได้ตามมาตรฐานกำหนด โดยร่วมกับสถานประกอบการ ส่งผู้เชี่ยวชาญร่วมถ่ายทอดเทคโนโลยีแต่ละหลักสูตร และสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ที่ทันสมัยในการฝึกอบรม ส่งผลให้ผู้สำเร็จการฝึกอบรมมีคุณภาพเป็นที่ยอมรับตรงตามความต้องการของตลาดแรงงาน ได้เสริมสร้างทัศนคติที่ดี ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม นิสัยอุตสาหกรรม นำเสนอความสำเร็จของรุ่นพี่ ศิษย์เก่า สร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผู้รับการฝึก จัดการศึกษาดูงานในสถานประกอบการ เพื่อให้เห็นบรรยากาศการทำงานจริง และยังได้รับกำลังใจจากผู้บริหารระดับสูง ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการฝึกอบรมของผู้รับการฝึก นอกจากนี้ได้จัดทำแบบบันทึกผลการฝึกอบรมรายบุคคล เป็นเครื่องมือช่วยในการพัฒนาความรู้ ทักษะ ทัศนคติ ให้ผู้รับการฝึกได้ตรงจุด เพื่อให้ทราบถึงจุดเด่น จุดด้อย สิ่งที่ต้องการพัฒนาเพิ่มขึ้น ใช้เป็นข้อมูลเบื้องต้นให้สถานประกอบการพัฒนาผู้รับการฝึกได้อย่างต่อเนื่อง และตรงตามความต้องการของสถานประกอบการต่อไป สร้างประสบการณ์ในการทำงานจริง โดยจัดหาสถานประกอบการสำหรับการฝึกงาน โดยพิจารณาจากฐานข้อมูลตำแหน่งงาน สร้างความมั่นใจและลดปัญหาการออกกลางคันในขณะฝึกงาน โดยครูฝึกกำกับติดตามอย่างใกล้ชิด และลงพื้นที่นิเทศตรวจเยี่ยมระหว่างฝึกงานในกิจการ ผู้สำเร็จการฝึกอบรมมีงานทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ให้ผู้สำเร็จการฝึกทุกคนมีงานทำและได้รับอัตราค่าจ้างที่เหมาะสมตามความสามารถในฐานะแรงงานฝีมือ เรามุ่งมั่นสร้างความเชื่อมั่นให้สถานประกอบการในการบูรณาการความร่วมมือและสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนเข้ามารับบริการการพัฒนาฝีมือแรงงานกับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานเจ็ดอุบลราชธานี ยูบิททีม เราไม่หยุดการพัฒนา